สวัสดีครับ CSM04 ฟีฟ่าครับ นายณภัทรวีจันระวัง อายุ 18 ปีครับผม เรียนอยู่ที่โรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์จังหวัดเชียงรายครับ ความสามารถพิเศษฟีฟ่าครับ ร้องเล่นเต้นได้ เล่นดนตรีได้หลายชนิด เล่นกีฬาได้หลายอย่างครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเล่นกีตาร์ครับ เล่นดนตรี ส่วนกีฬาก็เป็นชกมวยครับ เต้นได้นิดหน่อยครับ นั่งเต้นก็เต้นได้ครับ ขยับไหล่ยึกยึกยึกอก wave body length แล้วก็นี่ แล้วก็เคยประกวด To be Number One Idol รุ่นที่ 14 ระดับประเทศครับ ซึ่งเป็นไอดอลรุ่นล่าสุดของประเทศไทยครับผม เสน่ห์ของฟีฟ่าอยู่ที่การพูด การยิ้ม การกวนตีนครับแบบยิ้มออกมา นี่คือเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครครับ ยิ่งพูดมากยิ่งกวนตีนมากเท่าไหร่ฟีฟ่ายิ่งจะมีเสน่ห์มากเท่านั้นครับ ในครอบครัวฟีฟ่าครับมี 4 คนครับ มีคุณพ่อคุณแม่น้องสาว แล้วก็ตัวฟีฟ่าเองครับ คนที่สนิทมากที่สุดคือคุณพ่อครับ เพราะว่าสามารถคุยได้ทุกเรื่องครับ เรื่องผู้หญิง เรื่องการเรียน คุณพ่อจะช่วยแนะนำช่วยปรึกษาตลอดเวลาครับ แล้วก็คุณพ่อจะชอบกวนตีนเล่นด้วยครับ ก็สนิทกับคุณพ่อมากที่สุดครับ สามารถเล่นกับคุณพ่อได้เหมือนเล่นกับเพื่อนเลยครับ สิ่งที่ฟีฟ่าทำให้ครอบครัวภูมิใจนะครับ ก็คือได้มายืนอยู่ในรายการ Campus Star 2024 ในช่อง MONO29 ตอนนี้ครับผม การที่ได้มาอยู่จุดนี้ครับทำให้พ่อแม่ผมเนี่ยตื่นเต้นมาก ผมก็โคตรตื่นเต้นเลยครับ ดูพ่อผมนะครับ ผมติดปุ๊บแชร์นู่นแชร์นี่ TikTok IG Face ไม่รู้จะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น <laughs> แต่แบบพ่อตื่นเต้นมาก แม่ก็สนับสนุนมากครับผม ก็สิ่งที่ฟีฟ่าเสียใจที่สุดนะครับ ก็คือเคยเป็นนักเลงมาก่อนครับ ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะทำไปทำไมครับแบบชกต่อยกับเพื่อน เพื่อนก็เจ็บ เราก็เจ็บเสียใจทั้งคู่แบบไม่น่าทำเลยครับตอนนั้น เรื่องที่พีคที่สุดนะครับ คือตอนนั้นนะครับ ผมแอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเว้ย และแบบผมเล่นกีตาร์จีบเขา ผมทำทุกอย่างเพื่อเขาอะแต่สุดท้ายเขามาเฉลยทีหลังว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอกหักว่ะ ตั้งแต่เด็กครับฟีฟ่าอยากจะเป็นศิลปิน อยากจะเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วเวทีนี้นะครับเป็นเวทีที่ทำให้ฟีฟ่าได้ใกล้ชิดกับความฝันและความฝันใกล้ถึงความเป็นจริงมากที่สุดครับ จุดที่อยากอยู่ในวงการบันเทิงเหรอครับฟีฟ่าอยากจะเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงประเทศไทยครับ CSM04 ฟีฟ่าครับ เป็นแรปเปอร์ เป็นนักมวย ถึงจะไม่ได้รวยไม่ได้หล่อเหมือนคนอื่น แต่ก็ไม่เคยมีคนอื่นเหมือนคนหล่อนะครับ ก็ฝากติดตามฟีฟ่าได้ในรายการ Campus Star The Reality Series ครับ ของทางช่อง MONO29 ครับ วันเสาร์เวลา 14 นาฬิกาครับผมก็ฝากติดตามฟีฟ่าด้วยนะครับ